มันเขาแบบพยายามแบบทิ้งห่างอะ เอาเว้ยเอาดิ โอ้สู้สู้อะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟเคอร์เทรดอยู่กับผมฟุกเช่นเคย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม KartRider Drift นะครับผม ก็สำหรับเกมเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะไปเมื่อปีก่อนแล้วแหละนะครับนะใครที่ตามช่องผมมาตั้งแต่แรกๆก็น่าจะเห็นผมอัดคลิปเล่นตอนช่วง closed beta ไปนะซึ่งณตอนนี้นะครับตัวเกมก็ได้เปิดตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งกระแสของเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างนะคือเท่าที่ผมไปเช็คแค่คนเล่นใน Steam นะอ่ะไม่ได้รวมแพลตฟอร์มอื่นนะครับ คือก็หลักพันคนเองอ่ะ ซึ่งผมแบบเห็นแล้วแบบเออน้อยว่ะแต่ก็รู้สึกโอเคนะที่แบบว่าเขาทำตัวเกมมาแบบ cross platform เนาะเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีคอมแต่มีมือถือก็เล่นเกมนี้ได้ <laughs> ก่อนอื่นก่อนที่จะเราจะไปดูอย่างอื่นกันนะครับเนี่ยดูชื่อในเกมผมอะ <laughs> จริงๆอะผมกะว่าจะตั้งชื่อเป็นชื่อช่องไงชื่อช่องโฟเคอร์เทรดแต่ตัวเกมมันมันบอกว่าเหมือนมีคนใช้ชื่อนี้ไปแล้วอะผมก็งงกับระบบมากเลยเว้ยคือตัวผมนี่แหละใช้ไปแล้วเว้ยจำรหัสนี้ได้อยู่นะว่าผมเนี่ยใช้รหัสรหัสของของตัวค่ายเกมโดยตรงอะเอามา sync กับ Steam ก็ไม่ได้ใช่ผมเลยพิมพ์ชื่อมั่วแม่มเลย <laughs> นี่ฮะชื่อในเกมพิมพ์มั่วอย่างนี้เลย อ่ะดูข้อมูลเลยอันนี้คือมันเหมือน reset ข้อมูลใหม่หมดเลยนะครับมันไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ตอนช่วง closed beta นะ เดี๋ยวแก้ไขโปรไฟล์อืมก็ก็รูปนี้แหละ โปรไฟล์อื่นเราเราไม่ใช้อ่ะอ่าแล้วก็นี่ครับระบบ Racing Pass แล้วใครที่อยากเติมก็จัดได้อะแต่เอาเข้าจริงๆคือไม่ต้องเติมก็ได้นะเนี่ยสายฟรีตรงทั่วไปนะครับนี่ลากยาวเลยถ้าเล่นไวๆก็จะได้นี่ครับตัว เออนี่มันเกมแข่งรถนะนี่มันมีฟันดาบด้วยเหรอวะ อ่ะเรามาดูที่ลงรถครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรถเลยนะครับ คือรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแหวกแนวนะแหวกแนวที่ว่าเนี่ยที่ผมว่ามาเลยก็คือในแต่ละแพลตฟอร์มที่เราเล่นน่ะนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ก็ได้อย่างลงรถในแพลตฟอร์มใน Steam เนี่ยนี่ครับมันก็จะเป็นรถคันนี้นะครับนี่ฮะความเร็วไม่อาจหลุดพ้นจมดิ่งลึกลงสู่สนามด้วยพลังแห่งการครอบงำที่ทำเอาหายใจแทบไม่ออกโอ้ตายเฮ้ย <laughs> ใช้ได้บน Steam เท่านั้นจะแตกต่างออกไปเมื่อไปเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นก็คือถ้าเราใช้คันอื่นมันก็น่าจะเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้นะแต่ถ้าใช้รถคันนี้ก็คือเล่นได้แบบแพลตฟอร์ม Steam นะครับเดี๋ยวผมเล่นคันนี้ก่อนแล้วกันนะสักรอบหนึ่ง ดูซิว่าแบบเราจะไปสุ่มห้องเจอคนเล่นแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นตกแต่งครับตกแต่งล้อ เอาล้อนี้แล้วกัน <laughs> ล้อ ล้อโคตรขัดใจ นี่โคตรคุมโทนเลยก็เท่ว้าว เออลืมพูดถึงอย่างเลยไอ้เรื่องของโรงรถนะครับ คือคันเนี่ยมันใช้ได้บน Steam ใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าไปเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นนะครับ อย่างแพลตฟอร์มใน Android iOS หรือว่าแพลตฟอร์มพวกเครื่องคอนโซลอะไรพวกเนี้ย คือมันก็จะมีรถเฉพาะของเฉพาะแพลตฟอร์มนั้นด้วยนะ คือมันไม่สามารถเอามาใช้ข้ามแพลตฟอร์มได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดตัวเกมเลยนะครับ นะ เนี่ยต้องเลือกเกม ก็จะมีนี่ครับ โหมดไอเทมนะ โหมดไอเทม โหมดความเร็ว โหมดใบขับขี่ โหมด Time Attack นะครับ อันนี้คือท้าทายนักแข่งติดอันดับ มันก็จะเหมือนแบบว่าแข่งทำลายสถิตินะครับ ก็จะสังเกตได้เลยเนี่ยจะมีตามด่านนะ คือใครที่แบบว่าทำลายสถิติได้เวลาได้น้อยที่สุดเนี่ย ก็จะขึ้นชื่อในเกมไปนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนทำลายสถิติจำนวนนาทีน้อยกว่าเนี่ย เกทับเลยนะ เออ ทับแทนที่ผู้เล่นคนเก่าเลยครับ โหมดแรงค์คือเหมือนมันไม่มีนะสำหรับเกมนี้ คือถ้าท้าทายสุดก็มีแต่อันนี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วคือแบบมาเล่นเอาหนุกเฉยๆอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเลือกโหมดความเร็วนะครับ อ่า เริ่มจาก โอ้โหจับคู่สำเร็จไวมากเลย อุ้ยมีคนมีคนเล่นมือถือมาเล่นด้วยกับเราด้วย แสดงว่ารถเราก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใช้รถของใน Steam เราก็ใช้ได้แค่ใน Steam โอเค เกมนี้คือไม่ต้องใช้เมาส์นะครับ มันไม่มีจังหวะในโค้งเลย มันไม่มีด่านที่แบบว่าเหมือน ความโค้ง ไปเลย เยี่ยม เราต้องยัดหน้าน้อยหน้าคนอื่น อุ้ยอันดับสามคือ อ้อ อะไรวะเนี่ย ไป เราต้องแซงอันดับสองให้ได้เว้ย มันเขาแบบพยายามแบบทิ้งห่างอ่ะ เอาเว้ยเอาดิ โอ้ฟู่ฟู่ เฮ้ย โอ้ โดนแซงแล้วอ่ะ <laughs> ก็เสียดาย รถเรามันไม่แรงพอ หรือว่าหันจังหวะ drift ได้ยาก คือเกมเนี่ยโค้งโค้งมันกว้างไปอ่ะ แล้วผม drift ได้ไม่เต็มที่เลยเว้ย <laughs> อย่าว่าอย่าหาอย่าหาว่าอ้างอย่างนั้นงี้เลย <laughs> คือผมติดมาจาก Speed Drifter มาไง เลยไม่ชินกับโค้งเกมนี้ ถ้าเป็นโค้งของเกม Speed Drifter นี่คือผม drift กระหน่ำเลย อัดคลิปครั้งที่แล้วไม่เคยเล่นได้ที่หนึ่งเลย มันได้ยากนะเกมนี้ โอ้โห เล่นแบบเป็นคู่ด้วย โอเค เราจะแบกสุดฝีมือ โอ้เราเล่น เราคู่กับคนที่เล่นบนโทรศัพท์ด้วยนะครับ รถเขาแรง โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โอ้ยชิ โอเค โอเค <laughs> เบรกเลย โอ้ ทางตรงคือเขาแบบว่ามีไนโตรใช้ไง โอเค ไป เฮ้ย อย่าแซงเฮ้ย อย่ามาดูถูกรถของฉันนะ ต้องไม่ยอม โอ้โห ทีมเหลืองคือมึงเอาเรื่องจังวะ อ๋อ คือรถเขาตึงมากอะ เออ เออ นี่แหละสวย ไม่ยอมหรอกวิ่งมา <laughs> โอ้โห ผมมีการเบียด ไปได้ปะได้เปล่าได้เว้ยที่หนึ่ง ทำเวลาไปหนึ่งนาทีห้าสิบหกวินะครับ โอ้ ยังไง แบกของที่ <laughs> เราแบกให้นายแล้วนะเพื่อน โอ้โห นายอยู่อันดับเจ็ดเลย เราต้องแบกให้นายเนี่ย เฮ้ยแต่เราร้องไห้เฉยเลยอะไรวะ อ๋อซาบซึ้งไง <laughs> ผมก็งงเลยที่ผมเงียบไม่ใช่เลยนะ คือผมงงเลยอะไรไม่ได้ทำไมตัวเราร้องไห้เฉย อ๋อ เราไปตั้งอีโมดร้องไห้ตอนตอนชนะ <laughs> คนเล่นด้วยกันคงจะงงเลยเฮ้ยกู มึงร้องไห้ทำไมวะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆผมอยากให้เกมนี้มันมีโหมด rank ด้วยนะ ถ้ามีโหมด rank มันน่าจะสนุกกว่านี้ อยากให้มันมีหลากหลายมากกว่านี้ไง แต่รู้สึกว่าแค่นี้รู้สึกว่ามันไม่พอกับเกมออนไลน์ในยุคนี้นะ อืม ถ้าให้เทียบเกมออนไลน์ในยุคเนี้ย ผมว่าเกมเนี่ยพอทำภาคใหม่มา มันก็ดูเหมือนตกยุคอะคือเกมภาพมันจะทันสมัยก็จริงอะแต่ระบบเกมมันมีน้อยอะมีน้อยไปอะอยากให้เขาเพิ่มระบบอื่นมาบ้างอะอย่างเช่นระบบ rank กันเนี่ย เกมนี้นี่เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะเล่นแก้เครียดอะเล่นกันขำๆ เกมนี้ก็ผมก็แนะนำนะ โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผม ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะ เป็นลิงก์ตัวเดียวแต่ว่าหลายทางเลือกนะครับผมมาไว้สำหรับคนที่แบบว่าเล่นเกมนี้ในแพลตฟอร์มไหนนะ ผมจะได้แปะลิงก์เดียวไปเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ